จ้า มาเบิ่งผลงานยายท่ง <laughs> บ่แม่นผลงานยายท่งดอกผลงานตาท่งจ้า ที่ว่ามดมันหลายน่ะหลายตาท่งมาปราบมดให้แล้วเพิ่นก็ลื้อ เอาบ่ทันจ้า <laughs> ยายท่งบ่ได้ถ่ายคาแต่อันนี้คาแต่ยาก มาเบิ่งผลงานจ้าลื้อออกเสร็จล่ะ แปลนปานหยังล่ะจ้านี่ มื้อวานมันยังหกมดเนาะ มดหลายแฮงยายท่งก็เฮ็ดบ่ได้จ้ะ น่ะ ถ้าตาท่งบ่มาเฮ็ดเลยสิบ่ได้ตาท่งเพิ่นก็ไล่มดออกก่อนจ้ะ เพิ่นก็จั่งได้เฮ็ดได้ลก ก็น่าเบิ่งขึ้นละจ้ะ จักหน่อยก็เอากรรไกรไอ้มีดมาตัดใบอันนั้น ยายท่งเมี้ยนของหลังบ้าน หลังบ้านมันรกแฮงบัดมันบ่มีเวลาเฮ็ดมื้อนี้ ตาท่งหยุดงานจ้ะ ก็เลยได้เฮ็ดได้ทำเนาะจ้ะเนาะ พ่อเอามีดมาให้นำแหน่นั่นมีดอยู่เทิงเตียงน่ะแม่สิตัดอันนี้ตัดใบตะไคร้นี่ ตาท่งหอบหญ้าไปถิ่มจ้ะ <laughs> ตอนตาท่งลกหญ้าก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจ้ะ ตอนแฟนยายท่งลกหญ้า ยายท่งก็คาแต่เฮ็ดของอยู่ไอ้หน้าบ้านอยู่เลยบ่ได้มาถ่าย เอามีดมาให้แหน่ตาเอ้ย หอบหญ้าออกไปถิ่มทุ่ง มันรกแฮงจ้ะก็เลยรื้อออก อื้อ บ่ได้ไปนาก็ได้เฮ็ดเอาตัวนี้ หญ้าก็หญ้าคักโพดจ้านี่ขนาดหญ้าในบ้านเด้นี่ อื้อ ขนาดหญ้าในสวนครัวในบ้านเด้นี่ บ่ได้ถือมีดเข้ามานะ มีดอยู่เตียง จ้ะตรงก็มาเคลียร์พื้นที่หลังบ้านจ้ะ เห็นบ่น้อจ้ะ หลังบ้านมันรกมันอันนี้โพดบ่มีเวลาเฮ็ดเอาจ้ะ ก็สิเคลียร์พื้นที่สิปลูกอีตู้ใหม่ อืม ว่าสิลงไปนาก็บ่ได้ไปอีกแล้วล่ะจ้ะมื้อหนึ่ง ได้หยุดได้เคิกแล้วล่ะจ้ะ ว่าเฮ็ดตัวนี้ก่อน เมี้ยนของก่อนของมันหกแฮงเนาะจ้ะเนาะข้างเรือน มันบ่ได้เคลียร์พื้นที่จักเทื่อ มันแก้วตัวนั้นก็เอาใหม่ ตัดใหม่เนาะ เดี๋ยวยายท่งสิ ตัดใบตะไคร้ก่อน
โอ้เกี่ยวเกี่ยว
ฮะ ว่ามันได้มีเอามีดมาแล้วก็เอามีดนี่ล่ะ มันคือบ่ล่ะ
เกี่ยวบ่ได้
เอาไป เกี่ยวนะ ถุงมือก็บ่ได้ใส่ถุงมืออยู่นา เกี่ยวก็อยู่นาบ่ได้เอามา เกี่ยวอยู่นาพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาเกี่ยวมา เดี๋ยวจักหน่อยสิไปล้างเห็ด เห็ดขมเห็ดขมก็วายแล้วล่ะจ้ะตอนมันอันนั้นก็บ่ได้ไปเก็บนำเขาตอนมันหนุ่มน้อย ตัดต่ำส่ำใดนี่อุ้ยแม่คือตัดต่ำแท้ เออ พู้นเสียงเพิ่นไปหาเห็ดมาล่ะ หัวตะไคร้กำลังงามจ้ะ อู้ยมดแดงไฟ โอ้ยกัดข่อยอีกแล้ว หมู่บ้านยังหกๆอยู่เลยจ้ะบัดนี้ สะอาดแล้วเป็นตะมึงแล้ว เกี่ยมันแก้วก็สิรื้อ รื้อเฮ็ดใหม่ รื้อขึ้นปลูกใหม่เลย ก็จั่งสิได้จ้ะ เบิ่งตาท่งเพิ่นเคลียร์พื้นที่เพิ่นจ้ะ <laughs> แต่ว่าข่าไอ้นี่ก็ปลูกยากยากเด้อพี่น้องนี่ข่าเหลืองใหญ่เฮานี่ แต่แม่นปลูกยากปลูกซ่าก็บ่กล้ากิน กินก็ย้านเพิ่นไปนี่จ้ะเพราะนั้นมันก็ยังบ่ใหญ่ไปใหญ่มาจ้ะ ปลูกจักเท่าใดเดือนล่ะ ต้นเดียวนี่เงาเดียวนี่บ่ไปบ่มาจักเทื่อ อันนี้ก็กล้วยหอมทองเลยจ้ะ มันแก่แล้วล่ะเครือนั่น อันตาทงเราก็ว่าบ่ทันได้ตัด อีกสองสามมื้อแล้วว่าเราจะสิตัด ต้นยี่หลาก็กำลัง ต้นน้อยๆลกออกจนหมดเลย เกลี้ยงหมดเลย นี่มันนี่ต้องรื้อขึ้นใหม่ รื้อขึ้นปักใหม่ ขุดอันนี้เอา จ้ามื้อนี้ยายท่งก็บ่มีหยังดอกจ้ะก็ไร้สาระคือเก่า <laughs> แต่ก็พาเมืองทำสวน สวนมื้อวานยายท่งเขามาบ่มีปัญญาทำจ้ะก็แนมเบิ่งติล่ะแปลนแล้วตาท่งจัดการให้ล่ะ ยายท่งได้ตัดแต่ใบตะไคร้อย่างเดียวจ้ะ แต่ว่าสวนครัวตาท่งจัดการให้เรียบร้อยแล้วหญ้าหกต่อหกหมู่บ้าน แนมบ่เห็นฮอดอีหยังเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ต้นยี่หร่าเฮาโหระพาเฮาเด้อจ้ะเด้อนี่ นี่โหระพานี่ยี่หร่า ยี่หร่าใส่กับอิหยังเขาว่า อาหารป่า กับเนื้อหมู่นั่น ผัดเนื้อ เข้ากันพุ่น ตาท่งยิ้มแหนะครับทักทายแหน่ <laughs> ตาท่งหยุดงานมื้อนี้ยายท่งก็ใส่งานต่อ มึงละขอเฮาต้นเดียว <laughs> ส่องเห็นตะเวน นี่สะอาดบ่พี่น้องยายท่งเฮ็ดสิเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้มื้อวานนี่เขามาดิ้นเลยดิ้นแดดแดดแดดเลยหมด นี่ต้นยี่หร่ายายท่งงามบ่ นี่มันกล้วยหอมทองยายท่งติล่ะถ้าสิว่า เครือนี่ยายท่งว่ามันแก่แล้วบอกตาท่งตาท่งแกก็บ่ ตัดให้ ตาท่งว่าอีกสองสามมื้อมันเบ่งแล้วเนาะจ้ะเนาะ มันกำลังพอฝนมันก็เบ่ง เฮียนยายท่งหก กำลังเคลียร์หลังบ้านจ้ะเพราะว่ามันบ่ทันได้เข้าร่องเข้ารอยจ้ะ บัดนี้หมู่ไอ้หลังคาเก่ายายท่งก็เก็บไว้ พู้นเก็บไว้หลังบ้านนี่จ้ะ อันนี้หลังบ้าน มีหยังดอกจ้ะกำลังเคลียร์ของบ่ทันได้เสร็จจ้ะอันใดใดเป็นหกๆอยู่ อันนี้ก็สวนครัวยายท่งน้อยๆนี่ล่ะจ้ะบ่ได้ปลูกหยังหลายปลูกแต่อีตู อีตูไทยโหระพา ใบยี่หร่าข่าตะไคร้เนาะจ้ะเนาะ บ้านนอกเฮามันบ่มีอิหยังมากมาย <laughs> บัดนี้ยายท่งก็สิ ไปล้างเห็ดยายท่งได้เห็ดมาเนาะจ้ะเนาะเห็ดขม อ่าสิเคลียร์พื้นที่ จ้าถ้าสั่งคลิปนี้ก็ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมเด้อจ้ะเด้อ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายท่งเด้อกดไลค์กดแชร์ Subscribe เด้อจ้ะเด้อ แล้วก็กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งปิ๊งเด้อจ้า <laughs> ฝากแน่จ้าช่องคนเฒ่าเนาะช่องใหม่ น้องใหม่จ้าจะได้ก็ฝากแน่ <laughs> ผู้ละดิ่งสองดิ่งเด้อจ้าเด้อ สิงไข่นั่นแหมปลูกผู้ละต้นให้ยายท่ง <laughs> จ้าหวัดดีจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อสำหรับ เพื่อนที่เขามา เขามาเยี่ยมมาเยียนยายท่ง กับ เขามาติมาชมยายท่งกับเพื่อน คนทุกท่านที่ท่านกำลังสิเข้ามาใหม่เนาะจ้ะเนาะมาเยี่ยมมาเยียนยายท่งก็ขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณหลายๆทุกท่านจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะอีกครั้งหนึ่งจ้ะสวัสดีจ้า เบิ่งผลงานตาท่งต่อ อันนี้ก็ผักขะแยงเพิ่นใส่อันนี้คู่น้อยไว้กำลังงามเด้จ้ะบัดนี้มันมาแล้งแล้งแล้วเฮาก็ตายแล้งจ้ะมันมาถืกฝนเฮากำลังซื่นขึ้น บ่มีหยังดอกจ้ะชีวิตยายท่งมื้อนี้ไร้สาระแฮง ว่าสิลงไปนาไปหลกหญ้าอีกก็เลยบ่ได้ไปจ้ะ หยุดซะก่อนเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ มื้ออื่นหาหลานน้อยไปโรงเรียนยายท่งจะสิไปใหม่ <laughs> จ้าหวัดดีจ้า